คุณวุ้นเส้นนะครับก็ถือว่าปีที่ผ่านมาเป็นปีที่รุ่งทั้งงานรุ่งทั้งรักเลยทีเดียวครับ ในปี 2564 นะครับแม้ว่าจะต้องเจอกับสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 นะครับแต่ว่าสำหรับคุณวุ้นเส้นเขาบอกว่าถือว่าเป็นปีที่ดีครับคุณวุ้นเส้นวิริฒิพาเนี่ยนะครับเพราะว่าธุรกิจผลิตภัณฑ์ความงามของเธอขายดิบขายดีไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับยังขายดีไปถึงต่างประเทศด้วยรวมถึงเรื่องของความรักกับหวานใจนักธุรกิจหนุ่มอย่างนายนิกธนภูมิกุลนะครับที่ยังคงหวานชื่นแล้วก็ไร้ปัญหาด้วยล่าสุดคุณวุ้นเส้นออกมายอมรับว่ามูหนักมากมูหมายความว่าไปสวดมนต์ขอพรเยอะมากจริงๆครับเพื่อทำให้ธุรกิจปังแล้วก็ปังอย่างที่คิดจริงๆด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเองแล้วก็ไม่ย่อท้อต่อการทำงานหนัก
ค่ะ มูเตลู ค่ะ
แม้ว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาแต่ตัวเองก็ยังโชคดีครับเพราะว่ายอดขายทะลุเป้าก็มีเป้าหมายนะครับในปี 2565 ว่าจะทำให้ปังยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับมีแผนการขยายธุรกิจไปให้ไกลกว่านี้ด้วย แล้วก็สำหรับเรื่องที่เธอจัดเป็นของขวัญปีใหม่เป็นกล่องสุ่มก็เธอบอกว่าไม่กังวลนะครับไม่ว่ากังวลว่าจะมีดราม่าเกิดขึ้นเหมือนกับหลายกล่องสุ่มที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าเธอเชื่อว่าของที่อยู่ในกล่องสุ่มของเธอนั้นน่าจะถูกใจผู้ที่รับทุกคนนั่นเอง
ค่ะ
ส่วนเรื่องความรักเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้โฟกัสอะไรมากครับแต่ว่ารู้สึกสบายใจกับคนที่คบอยู่ณปัจจุบันแฮปปี้กับสถานการณ์ปัจจุบันไม่ได้กดดันอะไรนะครับปล่อยเป็นไปตามธรรมชาติต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของแต่ละคนนะครับ
มูหนักด้วย ก็เป็นกำลังใจมากกว่าเราก็เป็นแบบเรื่องที่พิสูจน์กันไม่ได้หรอกนะว่าเวลาเราไปแล้วเราจะได้จากที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนกำลังใจเป็นความศรัทธาทางจิตใจมากกว่าทำให้เรามีแบบ มีแรงในการทำไม่ท้อต่อการแบบทำงานหนักใน part ส่วนตัวของวุ้นวุ้นก็ happy ดีแต่ว่าเรื่องของธุรกิจเนี่ยคือวุ้นก็มีจุดมุ่งหมายที่มันไกลกว่าที่มันเป็นอยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นหลักๆเลยที่วุ้นไปขอก็คือเรื่องธุรกิจเซวาอย่างเดียว
กล่องสุ่มด้วยใช่ไหม <laughs> ยังไงคะ
<laughs> มี ก็คือตามเทรนด์นี่แหละแล้วแบบรู้สึกว่าทุกคนทุกแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยทำกันหมดเลยเราก็คือ ตามเขาบ้างแล้วก็รู้สึกว่าคนชอบคนไทยชอบอยากชอบแบบเหมือนอยากรู้ว่าเราจะได้อะไรอ่ะต่อให้เป็นของที่เราอยากได้ไม่อยากได้ก็แบบชอบแบบจับฉลากชอบเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ย
กล่องสุ่มรับประกันใช่ไหม
เอาตรงๆไม่ได้ทำเยอะ
อ่า
ทำแบบไม่เยอะมากเพราะฉะนั้นแบบเราก็ต้องทุ่มในแต่ละกล่องให้มันดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอให้ทุกคนที่ได้ happy ละกัน
อย่าดราม่าเลยเนาะ
ไม่นะว่าละกันใช่
อืมค่ะตามเทรนด์ธุรกิจ
กล่องสุ่มนี้มีเยอะเลยนะ
ค่ะ
ช่วงสุดท้ายปลายปีนี้มีเยอะเลยนะแต่ว่าถ้าของดีมีคุณภาพก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ
อืม ค่ะ